ตอนนี้เราก็ได้ปล่อยได้สักพักหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู จริงๆอ่ะเขาจะอยู่เป็นฝูงนะ เขาจะไม่ไปตัวเดียว เพราะว่าถ้าไปตัวเดียวเขารู้ก็รู้อยู่ว่าจะเกิดอันตราย แต่ว่าถ้าเราปล่อยแบบนี้เขาจะอยู่กันเป็นฝูงแล้วก็ไม่ไปไหน สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนกลางของหมู่บ้านนะนานๆทีเราออกมาเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักอ่ะทุกคน ฟ้าครึ้มฝนตกหนักลมแรง แต่วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆ เราเอาทุกตัวออกมาเลยนะ ยกเว้น ริงเน็ตนะ เพราะว่าริงเน็ตของเราอ่ะยังออกมาไม่ได้เพราะผมอาจจะดูแลไม่ดีพอ แต่พวกนี้เคลื่อนที่ไวกว่าริงเน็ตนะ ผมก็เลยที่จะเอาออกมาข้างนอกนั่นเองมาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงวันนี้โอเค เราก็จะมาปล่อยตัวแสบของพวกเราก่อน2ตัวนี้ดู ผมจะเอาขึ้นไปยืนคอนก่อนนะ เพราะว่าจะมีน้องอีก2-4ตัวออกมาเล่นด้วย เพราะว่านี่ไงเห็นไหมดูออกมาอู้โอ้เจ็บนะเนี่ยไปเร็ว ไป
Wow.
นี่ไงอีก2ตัวอยู่นี่นะทุกคน ฟอร์พัดกับเลิฟเบิร์ดเราก็เอาออกมาด้วยนะนี่ไงเห็นไหมวันนี้อากาศค่อนข้างดีก็จะให้เขา enjoy อยู่ข้างนอกนั่นเองดูทุกคน น่ารักมากๆเลยนะตอนนี้ฝนตกเสร็จมันต้นไม้ค่อนข้างที่เขียวมากๆเลยดูดิทุกคน ก่อนหน้านั้นเราไปปล่อยนิวเยียร์กับเบิร์ดเดย์อยู่ตรงนู้นนะเพราะว่าตรงนู้นน่ะเป็นที่ปกติ แต่วันนี้เราเอานกเล็กมาด้วยเราจะไม่ได้ไปปล่อยตรงต้นไม้นะเพราะว่ามันจะดูอะไรหลายๆอย่างได้ดูทุกคน ใครอยากเลี้ยงสายพันธุ์อะไรก็ดูเอาเลยนะแต่จะดื้อสุดเลยนะรับประกันความดื้อดื้อแน่นอนดื้อแบบสุดๆเลยเดี๋ยวพี่จะปรับคอนลงนะจะให้ดูว่า อะไรนี่ขนาดไหนดู เห็นไหมดูพี่จะ ลองปล่อยนิวเยียร์ออกไปนะว่าจะเป็นยังไงว่าจะไปจัดการพวกอีก4ตัวนั้นไหมแล้วก็ซันคอนัวนะดู หงส์หยกพี่นู่นเห็นไหมกินดินอยู่ตรงนู้นเห็นไหมเนี่ย ดู ดูไปหาเพื่อนแล้วจะไม่ให้นะเดี๋ยวเขาจะจิกเท้าตัวอื่น ดู ดื้อสุดๆเลย เห็นไหมทุกคนไอ้ไม่ได้ มานี่นิวเยียร์ต้องอยู่ข้างบนดูทุกคนไอ้มันเขี้ยวมันดู น่ารักมากๆเลยนะ หงส์หยกพี่ขีบปีกไปแล้วนะเหมือนที่พี่บอกอะเมื่อวานนี้ยังไม่ได้ขีบนะแต่วันนี้พี่ขีบกระทันหันนะพี่ก็เลยไม่ได้อัดคลิปนั่นเองก็เลยแบบปล่อยเพราะว่า แต่ฟอร์พัดกับเลิฟเบิร์ดยังกระโดดบินได้นะดูพี่จะเอาซันคอนัวกับนี้ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงคอนก่อนนะ ส่วนกินชิคพี่ จะ พี่ค่อนข้างที่จะกลัวเขาเวลาเขาจิกนะดู เนี่ยตรงที่พี่ปล่อยก็จะประมาณนี้เลย ก็จะอยู่อย่างใกล้ชิดนะเพราะว่านกของเราเป็น ขีบปีกไว้เดี๋ยวเวลาแมวมาอะไรค่อนข้างที่จะดูแลยากดูดีทุกคนดู เขาจะจิกกัดน้องๆนะไม่อยากให้มาอยู่ใกล้เลิฟเบิร์ดกับฟอร์พัดนั่นเองดู เจ็บเจ็บเจ็บ เราจะเอาเขาอยู่ข้างบนกับ sun conure นะดู น่ารักมากเลย ส่วนตัวนู้นเห็นไหม อยู่ตัวเดียวเลยจะไปไหนเนี่ย ดูทุกคนเราเอามาปล่อยนี้เห็นไหมทุกคนหมาเห็นไหมจริงๆจะมีหมาคนที่ปล่อยออกจากบ้านน่ะไม่ได้ดูดิ เราก็ดูอย่างใกล้ชิด จริงๆเวลาเราเอาออกมาปล่อยเหมือนที่พี่บอกทุกครั้งว่า จะทำให้เขาไม่เครียดจนเกินไปนะแล้วก็ดูดิทุกคนมันจะดื้อขนาดไหน ดูเลย นิวเยียตัวเดียว ดื้อสุดป่วนสุดเลยดู มีหมาด้วยแหละโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ปล่อยได้สักพักหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวผมจะให้ดูจริงๆเขาจะอยู่เป็นฝูงนะเขาจะไม่ไปตัวเดียวเพราะว่าถ้าไปตัวเดียวเขารู้ก็รู้อยู่ว่าจะเกิดอันตรายแต่ว่าถ้าเราปล่อยแบบนี้เขาจะอยู่กันเป็นฝูงแล้วก็ไม่ไปไหนส่วนตัวข้างบน2ตัวนั้นพี่ยังจะไม่เอาลงมาเพราะเอาลงมานี้กลุ่มนี้แตกแน่เลยเพราะว่าเลิฟเบิร์ดฟอร์พัทหงหยกอยู่ด้วยกันได้นะส่วน sun conure ก็อยู่กับพวกเด็กๆได้แต่ว่า green cheek อยู่ไม่ได้ซึ่งถ้าพี่เอา sun conure ลงมาอยู่กับ นกแก้วขนาดเล็กนี้ green cheek เขาก็ไม่อยู่คอนนะเขาก็จะบินลงมานั่นเองเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ดูนะว่าเวลานกแก้วขนาดเล็กอยู่ด้วยกัน3สายพันธุ์จะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ นี่นะทุกคนเวลาเขาอยู่ด้วยกันจะน่ารักมากๆเลยนะจะเป็น ขนาดเล็กขนาดกลางจริงๆเขาจะตกใจเสียงรถอยู่นะดูอันนี้จะเป็น green cheek sun conure แล้วก็หงหยก forpus แล้วก็เลิฟเบิร์ดดูดิเขาก็จะแทะหญ้ารอบๆนะไม่งั้นก็ดอกต้นก้ามปูต้นจามจุรีเห็นไหมเขาจะแทะส่วน เลิฟเบิร์ดของเราได้กิ่งอะไรมาไม่รู้ <coughs> ส่วนท่อนี้พี่ก็เก็บนะเอาไว้ โยนกันแมวแล้วก็หมานั่นเองดูน่ารักมากๆเลยนะอันนี้จะเป็น forpus ของเราดูไปหาเพื่อนแล้ว เห็นไหม เห็นไหม นกแก้วขนาดเล็กนี้เขาจะอยู่เป็นกลุ่มได้นะส่วนนี้เห็นไหมจริงๆพี่อยากเอา sun conure ลงไปเล่นอยู่นะแต่ว่า green cheek พี่เขาค่อนข้างที่จะมึนขี้ดื้อแล้วก็ไล่จิกตัวอื่นนั่นเองดูดิ ดูหมาเห็นไหมหมาก็มีพี่ว่าจะปล่อยเขาอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะพากลับบ้านนะเพราะว่าจะพาเขาออกมารีแลกซ์นั่นเองเพราะว่าอยู่ในกรงเขาอาจจะเครียดแล้วก็ร้องทั้งวัน บางทีร้องจนเราแบบ โอ้ sun conure หาวบางทีร้องจนเราแบบโมโหดูดิไปแล้วไปเป็นกลุ่มแล้วนะเห็นไหม เขาจะเดินไปเป็นกลุ่มนั่นเองง่ายต่อการดูแลนะส่วนนี้จะเป็นขนาดกลาง เดี๋ยวพี่จะพาไปถ่ายตรงกลุ่มนั้นดูไปแล้ว <laughs> หงหยกของเราพี่ฉิบปีกกระทันหันนะดู พี่ก็ว่าจะปล่อยประมาณ30นาทีนะ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ปล่อยได้1ชั่วโมงกว่าแล้วนะดูแดดไม่มีแล้วตอนนี้ฟ้าก็ครึ้มกลับมาเหมือนเดิมดูดิทุกคนเห็นไหมตรงนี้ครึ้มแต่ว่าฝั่งนี้ยังสว่างอยู่เลยดูพี่จะให้ดูไอ้ฟอร์พัดกับเลิฟเบิร์ดอยู่ไหลพี่นะดู ฟอพัดกับเลิฟเบิร์ดก็ห่วงตัวอยู่นะเพราะว่าพี่จะให้เด็กจับแต่จับได้แต่ไอแอบห่วงตัวอยู่ส่วน หงส์หยกพี่จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลงพื้นเลยนะ พี่ว่าจะเก็บสี่ตัวนี้ไว้ในตะกร้าก่อนเพราะว่าพี่อาจจะดูยากนะ พี่ก็จะขอปิดคลิปไปแล้วนะ วันนี้มาเก็บนิดนึง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะ ใครมีความคิดเห็นอะไรคอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะ ดูเลือกเอาเลยจะเลี้ยงพันธุ์อะไรดูดิ อันนี้อยากมาหาเรานะ เพราะว่าอยากจิกกัดน้องๆดู ลมค่อนข้างที่จะแรงแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่